สวัสดี
ดีจ้า
จ้า วันนี้เรามาเล่น map อะไรเนี่ย อ่ะ วันนี้เล่น map อะไรลูก map หนีตำรวจเหรอ
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือเป็นเตียง เป็นเตียงเหมือนอยู่ที่โรงพยาบาลเลยอ่ะ
ว้ายมาเลยมาเด้ง อะไรสัตว์
เฮ้ย
ว้าย ว้าย
ระวังไฟ แมลงสาบ เฮ้ย
โอ้โอ้
โอ้ ระวังด้วยนะ โอ้ ไปเร็วมากเลยอ่ะ ซัมเมอร์ระวังนะ เฮ้ย นี่ไง โอ้ อะ
เดี๋ยวเล่นให้หน่อย
อ้าว ต้องระวังไม่ต้องรีบ ซัมเมอร์ก็สลับเล่นกับพ่อเหรอ
อืม
เดี๋ยวพ่อให้หนูเล่นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวหนูเล่นเลย เดี๋ยวพ่อจะดูด้วย โอเคไหม ไม่ต้องรีบนะ อ้าว ไปดีๆ ทำดีๆหน่อย
<laughs>
ทำดีๆหน่อย ไปเลย ไปเลยลงท่อไปเลย
มองอะไร อ่ะดูนี่นะ
ไหนอ่ะ ตัวอะไร
ผี
Oh my god.
เฮ้ย น่ากลัว
ผี
ไปเร็ว ไปเร็ว
ผีผี
มีผีด้วยเหรอ
โอ้โอที่เดิม
เฮ้ย ที่ไหน
ที่ที่เดิมที่พ่อนี้หนูเล่นไม่ได้
ไหนพ่อเล่นให้เนาะ อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะลูก
เชื่อ มันจะมีตำรวจเข้ามา
มีตำรวจเหรอ
แต่เราต้องขึ้นบันไดเหมือนเดิม
นั่นไงเสียง เฮ้ย นั่นไงนั่นไง เฮ้ย ตำรวจมาจริง นี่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  มันตามเรามาเอ้ย ตามเรามา อุ้ย นี่ เย่ ตามไม่ทัน ใช่ไหม
อันนี้อ่านว่าอะไร
ดึงคันโยก นี่ไง น่าเพื่อนน่าจะดึงไว้แล้วแหละ
เออหนูไม่อยากเพราะว่าเพอหนูไม่อยากไปเพราะว่าเพอมันปิดกล่อง
ไปเลย เอาดึงลองดึงอยู่ ดึงคันโยก
เนี่ยไงบอกแล้ว
อันนี้ไง โอเค
หนูบอกแล้ว
อ้าว กระโดดให้มันถึงหน่อยชิแจลูกแก
ดูสิ
ไปเลย ไปยะ เงี้ย เฮ้ย อ้าว ทำไมมันได้ <laughs> อันนี้อ่ะ
มันมีเวลาด้วย
เหรอ อ๋อ ถ้างั้นเราต้องดึงใหม่ใช่ไหม เราต้องสับคันโยกใหม่ เราต้องรีบไป เราต้องรีบไปนะครับ ทุกคนครับ ไปเร็วๆ เย้ สุดยอดไปเลย
โอ้
โอ้โห โอ้ ระวัง ระวัง โอ
พ่อ้ นี่มันโยกเยกไหม
ใช่ มันโยกเยกอ่ะ
เอาโยกเยกเหรอหนูไม่รู้เลยนะ
ใช่มันโยกเยก เหรอ อันนี้มันโยกเยกอ่ะ
อืม
ปีนมันให้ระวัง ระวังไฟ ระวังไฟช็อต นี่ไง เฮ้ย มันมีกระแสไฟด้วย ระวังนะ โอ้ ไฟฟ้าช็อตนะ ไป โอเค
อืม
เฮ้ยเฮ้ยมีอ่างน้ำ อืมอันนี้อะไรอ่ะ ห้องอ๋อพออ่านไม่ทันแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ
ต้อง
ตัวอะไร
ต้องดู
ว้าย ตกใจหมดเลย <laughs> โอ้ห้องพยาบาลเหรอเมื่อกี้เขาเขียนไว้ แล้วต้องต้องทำยังไง อย่าไปใกล้มันเหรอ โอ้ยตกใจหมดเมื่อกี้ <laughs> โอ้เราอย่าไปใกล้ตัวนี้นะครับทุกคนครับ <laughs> เฮ้ย ระวังระวังอย่าไปใกล้มันนะ ไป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  เฮ้ย เยอะโอเค กดที่ออกกันนะ โอ้โห
โอ้
เฮ้ย ติ๋งเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้อย่าเข้ามาเขาบอกอย่าเข้าไป เราต้องเข้าไปเลยเข้าไปเลย
หนูกลัว
ฮะ
หนูกลัว
ไม่ต้องกลัว
กลัวเล่นในหนูหน่อย
โอเคมา แล้วเราต้องไปยังไงอ่ะ ไปไหนอ่ะ ปีนเขาบอกว่าปีน เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง เสียงมันมาจากไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตำรวจมาตำรวจตำรวจ เฮ้ย แล้วเราไปทางไหนอ่ะ ฮะ ปีน เราไปทางไหนอ่ะ ไปทางไหนซัมเมอร์ รู้จักไหมนี่
ไม่รักป่ะไม่เคยเล่น
ฮะ
ไม่เคยเล่น
เหรอเออนี่ไงนี่ไง โอ้เกือบรอดแล้วเมื่อกี้ อ๋อเราต้องหาเชือก อ๋อเข้าใจแล้ว เฮ้ยน่ากลัว เมื่อกี้เชือกอยู่ไหนพ่อเจอเชือกอยู่ไหนอะ นี่ไงเสียงมาแล้วตำรวจอะมาทางไหนอะ มาทางไหนอะ เฮ้ย
หน้าเรา
อะไรเนี่ย ใช่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปไหมไปไหม เฮ้ย เฮ้ย ต้องหาเชือกต้องหาเชือก นี่เป็นไงทีนี้รอดแล้ว เฮ้ยอย่าตกนะเฮ้ยเกือบตกก็ไปซัมเมอร์ <laughs> โอ้ย
นี่อ่านว่าอะไร
อันนี้อันตรายเฮ้ย อะไรอ่ะ เขาผูกคอตาย
ตัว
เฮ้ยน่ากลัวจังอะแมปเนี่ย เฮ้ย
เห็นเงาเห็นเงา
อย่าไปใกล้โอ้ยพัดลมระวังนะลูกระวัง
เห็นเงากินเงา
ระวังโอ้ยผี
เห็นเงา
เป็นผีหลอกแล้วน่ะ
เห็นเงา
ผีโครงกระดูกอ่ะเอ้ย
เห็นเงาเห็นเงาเห็นเงา
โอ้ น่ากลัว ขึ้นบันไดไปเลย อืม แล้วมัน
ว้าย
อะไร อะไรอะ อะไรอะ
เย้
เฮ้ย ระวังนะ ระวังด้วยนะ มีอะไรไหม เครื่องซัก
ว้าย
เครื่องซักผ้าเหรอ เอาไปดูนี่ไง เครื่องซักผ้า แต่มันมีหัวกะโหลก เมื่อกี้อะ
ตรงเมื่อกี้หนูเห็นตรงนั้นมันมืดมาก
ใช่ ตรงไหนอ่ะ เข้าไปดู
ลองเข้าไปดู
หึ
ลองเข้าไปดู
โอเค
ดูนะ
ตรงไหนอะลูก
เนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่เหรอ
แค่มันเริ่มดับอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย เครื่องซักผ้าแต่มันมีแต่หัวกะโหลก คลิกหรือแตะ คลิกหรือแตะ ไม่ได้ เดี๋ยวนะ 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 ต้อง ต้องมาตรงนี้เหรอ ฮะ นี่ไงเราได้ไฟแล้ว อ้าว ค้นหาขวาน ขวาน ขวาน ขวานอยู่ไหน ขวาน อยู่นี่แน่เลย เฮ้ย ตกใจหมด นี่ไง เจอขวานแล้ว นี่ เธอขวานมาซับ นี่ไง ฝั่งไหนอะ
ว่ามันไม่ขุด
นี่ไง อ๋อ เฮ้ย เราต้องสับหาทางออก เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัว ซัมเมอร์เอาทางไหน อันนี้เนาะ เฮ้ย เฮ้ย เอ่อ อ๋อ นี่สับไม่ได้แล้ว
อ๋อมันต้องเป็น
ฝั่งนี้ เอ้ยไม่ใช่อ่ะ
ต้องมีแต่
ต้องฝั่งนี้ นี่ไง เฮ้ย เจอกากบาท สับตรงนี้ เฮ้ย กากบาทอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ย เอาไหนอ่ะ เอาไหนดี เฮ้ย เอาตรงไปเลยเนาะ โอเคไหม เฮ้ย เราจะเจอทางออกไหมนี่ นี่ไง อ้าว เราจะเจอทางออกไหมอ่ะ เราสับไปเรื่อยๆเลยเนาะ เฮ้ย อ้าว พอสับไปก่อนเนาะ เฮ้ย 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 ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เราต้องสับหาทางออกนะครับ เนี่ย ใช่ไหมซัมเมอร์
เอ้ใช่อ่ะ
หืม เราต้องสับหาทางออก
หนูอยากลองเล่นหน่อย
เอามาเล่นเลยอ่ะ ลองสับเลย เฮ้ยเจอกากบาทอีกแล้ว เฮ้ย ระวังนะ ขยับเข้าไปใกล้อีกลูก โอเค หรือว่ามันต้องสับตรงกากบาทอะ ใช่ไหมเราลองดูก่อนเนาะ เราต้องสับหาดูก่อน เราใช้สับดูสิ ไม่ไอ้ไม่สับไม่ต้องสับตรงกากบาทกะ หรือว่ามันให้เลือก นี่ไง เพราะว่ามันก็จะเหลือเฉพาะตัวกากบาทนะทีเนี้ยเราเราเราต้องสับให้มันหมดเลยเนาะ อืม เฮ้ย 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 แล้วมันทางออกอยู่ทางไหนอ่ะ ต้องขยับไปใกล้ๆ อย่าพึ่งยังไม่เจออะไรเลย <laughs> ทางออกอยู่ไหนอ่ะ เราลองสับดูหาค้นหาดูซัมเมอร์
เอา
อืม เราลองสับดู หรือว่าจะตรงกากบาทจริงๆอ่ะ
พ่อเล่นเลย
หืม
หนูหนูเล่นไม่เป็น หนูเล่นไม่เป็น
เดี๋ยวนะ ก็ลองสับเอาหมดเลยเนาะ โอเคไหม เพราะว่ามันต้องตรงกลางกับเอ้ย นี่ไงใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อแค่เป็นเช่นชิ้นน่ะ
ใช่ อืม เฮ้ย แล้วยังไงอ่ะ
เฮ้ย เจ๊
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
แต่ว่าอาจจะตรงนี้
หืม
แต่ว่าตรงนี้
ไม่รู้นะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย สับครบทุกอันแล้วนะน่ะมันจะหมดแล้วนะเนี่ย เพราะว่าตรงกากบาทแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวนะมันจะมีนี่ มีหนึ่ง มีหนึ่งนะ เดี๋ยวนี่นี่ ลองดูตรงนี้ก่อน เฮ้ย นี่ไง โอ้ เจอแล้ว โอ้ยหาตั้งนานนะซัมเมอร์มา เออ หาตั้งนานโอเคไหม
ใช่
เกือบจะสับตรงกากบาทแล้วนะเมื่อกี้
อุ้ยอันนี้มันยาก
<laughs> ไปที่ช่องระบาย
อุ้ยมันยากอ่ะ มันยากอ่ะต้องเล่นดูดิ
ยากอะไรอ่ะเดี๋ยวพ่อดูให้ อ่า ระบายอากาศบนหลังคา บนหลังคาอะไรอ่ะ นี่เหรอ อะไรอะเสียง เฮ้ย มาอีกแล้ว เราต้องวิ่งหนี
เขาแอบตามเรามา
อุ้ย ไป ไป มาอีกแล้วตำรวจอ่ะ โอ้ ตำรวจตาโบอ่ะ มาอีกแล้ว
ตาโบอะไร
นี่ไง ตำรวจตาโบเนี่ย เออ เราต้องขึ้นปีน เฮ้ย ไปไหม เราต้องรีบปีนไปเลย นี่ไงไม้แล้วเราเราต้องเราต้องหลอกล่อ เราต้องหลอกล่อก่อน ไป ไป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 
ห้า
ไปวิ่ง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 เร็ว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 มาแล้วมาแล้วอะไร
ห้า ห้า หนูไปซื้อของก่อนนะ
ซื้อของไหนนี่ไงตามมาไม่ทันหรอก
หนูซื้อของ
เฮ้ยปีนตามขึ้นมาด้วยอ่ะ เฮ้ยนี่เกือบ <laughs> ชื่อของอะไร
หนูซื้อมาเสร็จแล้ว
เหรอโอเคมามา
ดูสิดูสิ
เขาบอกว่าให้ค้นหาสวิตช์สวิตช์อยู่ไหนอะซัมเมอร์
ดู ดูสิหนูซื้ออะไรอ้ำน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 ้ำมะขอ
เปิดอ๋อนี่ไงเปิดสวิตช์ตรงนี้แล้วก็จะเปิดประตู
อืม
เอ่อห้องรักษาความปลอดภัยเอาอีกแล้วจะบอกนะว่ามีตำรวจวิ่งไล่ตามเราอีกเนี่ย ใช่ไหม
จะบอก
เลือกอย่างชาญฉลาดอ้าว เอานี่ เฮ้ย มันเป็นกับดัก
เออมันต้องเลือก
ใช่ ต้องเลือกอ่ะ
พ่อทำงานเสร็จแล้วก็ไป
อ้าว
ว้าย
ว้า เดี๋ยวนะ นี่ตาพ่อแล้วใช่ไหมพ่อต้องเลือกแล้ว
ใช่
อืมติ๊กตัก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 อันนี้ ใช่จริงเย้ อ่าอ้าว มันปิดอ่ะเร็วเร็วเร็วอันที่สาม เดี๋ยวไม่ใช่อ้านี่ไงถัดถัดมา นั่นแหละไปเร็วๆวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย มืดอีกแล้วอ่ะ
หนูกลัว
ฮะ
หนูกลัว
โอเคมา เอออย่า
อย่าบอกนะว่าจะมีผีอ่ะ
เอ ออย่าบอกนะ
อะ
อะไรอ่ะ อืม เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะมาอีกแล้วเสียงเดินมาอีกแล้วอ่ะเสมอ ไปทางไหนอ่ะ โอ้ยมาอีกแล้ว วิ่งไล่ตามเราอย่างเดียวเลยเราต้องไปทางไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยว้าย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย อ้าวโอ้นี่ไงปีนมาได้ โอ้ย ตำรวจมาเลย น่ากลัวจริงใช่ไหม
อยากให้ข้าเล่นบ้างอ่ะ
กระติกน้ำ
อยากให้ข้าเล่นบ้าง
โอเคพอเล่นให้ก็ได้เนาะ กระติกน้ำอะไรอ่ะ
นี่หมอบ
หืม
เอ้า
ฮึบอ้ายโดนเลเซอร์
เอา โดนได้ไง ขนาดเรายังไม่ได้โดน
เอ้ยอย่า
นะ
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ย เออฮึบ นี่ ฮึบ ฮึบนี่
โอ้โอ้
แล้วอันนี้ไปยังไงอ่ะกระโดดใช่ไหม
โอ้โอ้
ฮะ
ไม่นะ โอ้ไม่นะ
อืม เกือบ เกือบ ไป โอ้ย น่ากลัว
ว้าย
อะไรอีก อย่าบอกนะว่าเจ้าตำรวจเนี่ยมันมาอีกอ่ะ ใช่ไหม มันมามาบ่อยเกิน
ไม่ใช่แล้ว
หืม
น่าจะเป็นผีอ่ะ
อ๋อ นี่ไงเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ
ผี
้
ผี
ย ผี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 
ผี
เฮ้ยแล้วเราไปทางไหนอ่ะ
ผีของตำรวจ
เฮ้ยน่ากลัว
พ่อพ่อผีของตำรวจ
เฮ้ยมันตามมาแล้ว
พ่อผีของตำรวจ
โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราไปทางไหน เฮ้ยเฮ้ย
ตามมาอยู่ไหมอ่ะ
ตามมา
ไหนดูสิ
ฮะ
อยากดู
เดี๋ยวนะโอ้นี่ไงเจอประตูเมื่อกี้เจอประตู
โอ้
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว
โอ้ โอ้มันบังผมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลืมพ่อหนึ่งถึงเดินช้า
เมื่อกี้ถ้าเราอยู่ไอ้ตรงสีเขียวเราจะเดินช้าเนี่ย นี่นี่ เราเราต้องไม่เราต้องเดินบนพื้นธรรมดาจะไปเดินตรงสีเขียว
โอเค
ถ้าสีเขียวมันจะช้าโอเคไหม
อือฮึ
โอ้ยมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย เมื่อกี้กระโดดไม่ได้นะเมื่อกี้ อืม พ่อเดินก่อนนะ เอ้นี่กระโดดไม่ได้จริงอ่ะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาแล้ว โอ้ยแล้วเราไปทางไหนอ่ะ นี่นี่ เออใครมาแล้วมันจะถึงเราแล้ว เออจะมาจะมา เอ้ย อ้ายผ่านแล้ว โอ้ น่ากลัว <laughs> น่ากลัวไหม อันนี้อะไร
อันนี้มันจะมีตำรวจ
มีอีกแล้วเหรอ สุดยอดไปเลยอ่ะ โอ้ซัมเมอร์ไม่ลองเล่นดูอ่ะ
ถ้าอันที่มีตำ
พ่อก็กลัว
ถ้าอันที่มี
ใช้กับดักเขาบอกว่าใช้กับดักนี่ไง
ก็คืออันตำรวจหนูไม่กล้าหนู
เฮ้ย
หนูไม่กล้ากระโดด
ใช้กับดักกับดักอะไรอ่ะ อ้าวแล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
อ๋อมันต้องให้ตำรวจมา
หืม
ต้องให้ตำรวจมา
อืมแล้วเราไปทางไหน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำยังไงอ่ะ
ก็พ่อเปิด
เออ
แบะ
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตายแล้ว
ตายจะทำไงนะเนี่ย ทำไงเราต้องฆ่าตัวตายเหรอ ใช่ไหม อ่ะ ลองดูนะ จะทำไงอ่ะ
มันต้องไปหาตำรวจก่อน
หรอเดี๋ยวนะ
แล้วเราก็รอแล้วเราก็รีบกดอันนั้น
โอ้ยนั่นไงมาจริงมาจริงมาจริง ยังไงมาจริงใช้กับดัก นี่เฮ้ย กดกับดักไม่ทัน โอ้ย ตำรวจมาเยอะจัดเลยอันเนี้ย พี่มันมาเร็ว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  คราวนี้พ่อต้องกดให้ทัน อือ นี่ เอ้ยเป็นไงล่ะเจ้าตำรวจเข้ามาไม่ได้หรอก ไปกันเลย มีอะไรอีกไหมอ่ะ ให้หลบหนีหลบหนีอะไรอีกอ่ะ เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าให้พ่อเล่นอ่ะ
นี่ไงดึงคันโยก นี่ไงให้หลบหนี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอีกอ่ะ นี่ไงไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยอะไรอีกจะมีอีกไหมอ่ะ เฮ้ย น่ากลัวแบบนี้น่ากลัวจังเลยสุดยอดเลยอ่ะ
เหรอ เหรอ
น่ากลัวใช่ไหมหนู
ได้
น่ากลัวเนาะ แล้วแล้วแล้วจะพาเราไปไหนอ่ะ
ต้องรอลง
อืม ไปไหนอ่ะเฮ้ย
อ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าจมน้ำเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า ทำไงอ่ะ
รถไฟพัง
ใช่
อะไรอ่ะ
เอ้าเอ้า
อะไรอ่ะอะไรตรงนู้นอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
อะไรตรงนู้น
อะไรอยู่ตรงนี้อ่ะไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย เฮ้ยมีถ้วยทองด้วยอ่ะมีถ้วยรางวัลนะ อ๋อเราชนะเราผ่านแล้ว
เราเล่นอันนี้ไหม เล่นอันนี้ไหม
สุดยอดไปเลยเราผ่านแล้วอะไรเนี่ยโอ้เวียนหัวเวียนหัว
เล่นอันนี้ไหม
โอ้
Oh my god.
เราผ่านแล้ว
แม
ใช่ไหม
วแมว ว้าว
โอ้หมุนเร็วมากมันมีชิงช้าด้วย
จริงจะ
เนี่ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ติ
ฮิวฮิวฮิวไอ
เออ โอ้แบบนี้สนุกมากนะน่ากลัวมาก
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
สุดยอดไปเลยครับทุกคนครับแมปนี้
เย ฉันอยู
้
่
เดี๋ยวไว้เจอกันแมปต่อไปเนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะ
ติดตามด้วยนะจ๊ะ
สวัส
สวัสดี
ดีจ้า
จ้า แมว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 